สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้ฟางมีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วค่ะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหารถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ นั่งสบาย นี่เลยค่ะพี่ๆ Toyota Altis นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ 1.8 Hybrid High ปี 2019 ค่ะ มาพร้อมเลขไมล์หลักหมื่นนะคะ สีบรอนซ์เงิน การันตีโครงสร้างสวยๆค่ะ ราคา 559,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทค่ะ สนใจนะคะ คันนี้ดูรายละเอียดจบแล้วติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะคะพี่ๆ อันนี้แค่ล้างแล้วก็สปารถนะคะ ด้านในด้านนอก เดี๋ยวปรับสภาพ สมบูรณ์แล้วยังไงมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียม2เส้นสวยๆ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ ไฟหน้าได้เป็น LED โปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยค่ะ ล้อแม็กนะคะ ได้เป็นอัลลอย two-tone นะคะ ปัดเงาขอบ 17 ค่ะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 คันนี้ได้ยางมิชลินด้วย เดี๋ยวขอดูนะคะว่าเป็นปีอะไรได้ยางปี 2025 ด้วยนะคะ พี่ๆใช้งานได้ยาวๆเลย นะคะ คันนี้ได้ยางมิชลินปี 2025 ค่ะ แม็กขอบ 17 นะคะ กระจกบานหน้าค่ะพาเดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้กระจกหน้าเดิมโรงงาน ถ้ากระจกหน้าเดิมโรงงานนี่คือเท่ากับว่ากระจก ทั้งคันเลยนะคะ เดิมหมด นะคะ เพราะตัวรถของเราการันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกับสีกอไม้เป็นเครื่องอยู่แล้ว นะคะ พี่ๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็ได้เป็น ลายสปอร์ตนะคะ เตือนมุมอับสายตาด้านข้างด้วย มือจับประตูโครเมียมค่ะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ก็จะได้เป็นสีดำคุมโทนนะคะ สวยๆ แผงประตูบุ soft touch นะคะ มาให้นุ่มๆเลย คอนโซลหน้าเช่นกัน นะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย นะคะ พี่ๆนี่เลยใช้งานได้ปกตินะคะ มาพร้อมเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ นี่สวยๆนะคะ เบาะหนังตึงๆเลยเพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ รถปี 2019 ค่ะ เป็นตัว 1.8 Hybrid High นะคะ ตัวท็อปนั่นเอง สีบรอนซ์เงินนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมแอร์แยกโซนซ้ายขวา นะคะ เบาะหนังค่ะ เดิมโรงงานสวยๆตึงๆแบบนี้นะคะพี่ๆภายในสวยมากนะคะ ภายในสวยมากเหลี่ยมสันรถคมชัดเจนเลยค่ะ นะคะการันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกัดสีกอไม้เปลี่ยนเครื่องแน่นอน ราคา 559,000 นะคะคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย มีเครดิตนะคะพี่ๆฟรีดาวน์ได้เลยนะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ จัดไฟแนนซ์เงื่อนไขเป็นอย่างไรบ้างน้องฟางใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่าน นะคะ กระจกหลังนะคะ part เดิมอย่างที่หนูแจ้งเลยเบื้องต้น ถ้ากระจกหน้าไม่มีเปลี่ยนมานะคะ ถือว่าสวยมากนะคะคันนี้สวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็กล้องถอยมีมาให้ค่ะ เซ็นเซอร์ถอย 2 จุด นะคะ เซ็นเซอร์หลัง มีมาให้ 2 จุดเลย อันนี้คือติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะ รายละเอียดด้านในนะคะ นี่เลยไฟท้าย part เดิม หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับค่ะ รอยเชื่อมรอยซีลนะคะ เดิมหมดนะคะพี่ๆรอยเชื่อมรอยซีลเดิมหมดนี่เลย สวยมากนะคะ สีบรอนซ์เงินด้วย ดูแลรักษาง่ายแน่นอน ด้านในมาพร้อมยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรง อุปกรณ์มีให้ครบนะคะ นี่เลยอุปกรณ์มีมาให้ครบค่ะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่นะคะ สวยๆแบบนี้ ด้านในกว้างๆแบบนี้นะคะ เป็นรถเก๋งที่นั่งสบายช่วงล่างดีประหยัดน้ำมันด้วยนะคะอันนี้อัตราเฉลี่ยนะคะ สิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ 23-24 กิโลลิตรเลย นะคะพี่ๆถือว่าประหยัดมาก นะคะ นี่เลยด้านในนะคะมีม่านหลังด้วยนะคะ มีม่านหลังให้ด้วย ด้านในสวยๆ แล้วก็ที่พักแขน มีที่พักแขนมีม่านหลังให้ โหสวยมากนะคะคันนี้สวยจริงพี่ๆไม่ช้ำเลยภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ ขอดูเลขไมล์นิดนึงว่าเท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 79,000 โล ไม่ 79,000 รถปี 19 ไมล์น้อยมากนะคะ ราคา 559,000 โอ้โห พี่ๆ คุ้มมากนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย นะคะ กล้องถอยมีให้ คือครบเลยออปชั่นนะคะ ออปชั่นครบจัดเต็มเลย ป้ายแดงล้านกว่านะ คันนี้นะคะ หายจากป้ายแดงไปประมาณ 50% นะคะ wireless charge มีให้ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็ได้ออโต้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีโหมดขับขี่ให้เลือกด้วย Eco EV Mode Drive Mode นะคะ นี่เลยสวยๆพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะคะ ในราคา 559,000 ผ่อน 9,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ สวยมากจริงๆ ตัวท็อปนะคะของไฮบริด ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ เดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของรายละเอียด ภายในหน้าห้องเครื่องต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหน้า ตัวรถนะคะพี่ๆ อันนี้เป็น เครื่องยนต์1,800ผสมแบตเตอรี่นะคะไฮบริด อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 24-25 กิโลลิตรนะคะ บอกเลยประหยัดมาก คันหน้าสวยๆ ไม่มีคดไม่มีงงนะคะ นี่เลย แบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนไปเมื่อวันที่ 13 เดือน 1 68 แต่เดี๋ยวถ้าก่อนส่งมอบนะคะ เราจะเช็คตัวค่าแบตเตอรี่ให้นะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้อะไรให้หมดเลยนะคะ พี่ๆ ตรงนี้ดูแลให้ค่ะ หัวน็อตสวยๆ รอยปั๊มแมสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ สติกเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนใต้เครื่องนะคะ สภาพ สวยๆ ตึงๆเลยนะคะ พี่ๆ คันนี้สวยมากจริงหนูเชียร์เลยนะคะ เชียร์เลยใครหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็สวยๆแบบนี้นะคะ เลขไมล์น้อยด้วย แนะนำเลยคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.8 Hybrid High ค่ะ รถปี 2019 เลขไมล์ 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา 559,000 นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย เชียร์เลยนะคะ คันนี้ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ ของเราอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ ถนนสุวินทวงศ์ 46 ค่ะ พี่ๆสามารถมาดูรถจริงมาทดลองขับภายในบริเวณบริษัทได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เบื้องต้นถ้าสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฟางต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ